ได้ความรู้ที่เยอะมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นความรู้ที่ไวมากๆนะคะ
หลาย ๆคำถามมีคำตอบแล้วก็มีแนวทางที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปแก้ไขแก้ปัญหา แล้วก็ดำเนินการต่อด้วย
มาเรียนกับอาจารย์โนได้เลยค่ะ การันตีเลยค่ะว่าได้ความรู้กลับไปเพียบแล้วก็พร้อมกลับไปพัฒนาแน่นอนค่ะ
ใครที่แบบว่าอุ๊ยยังลังเลอยู่คือความรู้นี้ต้องมีจริง ๆ เพราะว่ามันสำคัญมาก ๆ เลย
วันนี้นะคะมาเรียนคอร์ส Meta X Shopee กับอาจารย์โน้ตนะคะ ทุกคนก็คือได้ความรู้ที่เยอะมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นความรู้ที่ไวมากๆนะคะ
วันนี้นะคะก็ได้มาเรียนยิง ad กับอาจารย์โน้ตรู้สึกว่าคือด้วยความที่เราอยู่บนแพลตฟอร์ม TikTok เนาะ Shopee Lazada แล้วก็ Facebook เนาะทุกแพลตฟอร์มเลยในการขายของออนไลน์ทีเนี้ยเราก็มีคำถามมากมายเลยเกี่ยวกับการยิง ad หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของผู้ซื้อแต่ละแพลตฟอร์ม วันนี้คือหลาย ๆคำถามมีคำตอบ
คนใครที่ต้องการที่จะแบบว่าอัปเดตความรู้นะคะ แพลตฟอร์มการยิง ad ต่างๆนะคะ บอกเลยว่าอาจารย์โน้ตของเราเนี่ยก็คือเก่งมากๆ แล้วก็มีความรู้แล้วก็พร้อมแก้ไขปัญหาที่ทุกคนอาจจะรู้สึกติดขัดกันอยู่นะคะ
มีแนวทางที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปแก้ไขแก้ปัญหา แล้วก็ดำเนินการต่อด้วย
สายยิง ad สายทำคอนเทนต์นะคะ ทุกคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองก็สามารถมาเรียนกับอาจารย์โน้ตได้เลยค่ะ การันตีเลยค่ะว่าได้ความรู้กลับไปเพียบแล้วก็พร้อมกลับไปพัฒนาแน่นอนค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าอุ๊ยยังลังเลอยู่คือความรู้นี้ต้องมีจริง ๆ เพราะว่าเราขายของกันอยู่บนแพลตฟอร์มนะทุกคนมันสำคัญมากๆเลย
Tell me what you gonna do. Ay.